สวัสดีค่ะกระท่อมไม้ไผ่ร้านไผ่สีทองคุณโต้งค่ะ วันนี้บ้าน เพิ่มระเบียงด้านข้างยกสูงบันได3ขั้นนะคะ หลังนี้หน้ากว้าง4เมตร10ค่ะลึก3เมตร80หลังนี้เสาใหญ่มากๆค่ะ ระเบียงด้านข้างนะคะ กว้าง1.60 เมตรค่ะ ระเบียงเป็นพื้น2ระดับนะคะ ด้านบนไว้เอนหลัง ด้านล่าง สเต็ปที่2ไว้เป็นที่นั่งค่ะ รับแขก ระเบียงด้านหน้านะคะ เป็นที่นั่งตัว L ค่ะ รับลมได้ สบาย จากยังนะค่ะ มุงถี่การันตีว่าไม่รั่ว มาชมด้านในกันนะคะ ประตูผลักเข้าดึงออกค่ะ ได้2ทิศทาง ภายในเป็นพื้นไม้อัด15 มิลนะคะยังหนารับน้ำหนักได้ดีปูด้วยเสื่อลำแพนค่ะ หน้าต่างซ้ายขวา ด้านหลังเป็นกล่องค่ะ ไว้วางสัมภาระ โปร่งโล่งสบายนะคะ เสาใหญ่มั่นคงค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจติดต่อสอบถามมาได้นะคะ